ครับ ฝนจะตกไหมอ่ะ
ตกไปแล้ว
อ่ะมันตกไปแล้วเหรอ
พี่โทรได้ไหม พี่โทรกด
อ่าแป๊บนึงนะ
กดข้างบนยัง
อะไร
พร้อมแล้ว
ไปยัง
นะครับ
พร้อมแล้วได้เลยนะ
ไม่อมครับ
พี่โทรกดข้างบนด้วยนะ
พี่นิวเคลียร์ก่อน
อะไรอะไร
เคลียร์
ไม่ได้ว่า ไม่ไม่ไม่กำลังเคี้ยวอยู่
เคี้ยวเคี้ยวไม่ใช่เคลียร์
เคี้ยว
โอเค
ไม่มี
เริ่ม
โอเค
ไม่มี
เริ่มไหมเริ่มเนาะ
ไม่มีดราม่า
กลืนแล้วครับ
อ่ะโอเคค่ะอ่ะวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
เออฟ้าฝนเหมือนเป็นใจเราเนาะ
เอ่อ showcase ของเรา
ดูไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะ
ชุ่มชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
ใช่มันมันฉ่ำไปไหมอะฮะแต่ว่าเห็นตั้งแต่เมื่อแบบสายๆตอนมา sound check กันแหละครับว่ามันแบบเริ่มครึมๆก็ได้แต่อวยพรว่าอย่าตกเลยแต่มันตกไปแล้วแหละครับ
แต่ว่าเดี๋ยวพอฝนไปแล้วก็จะได้แบบว่าชุ่มฉ่ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ฉ่ำไปกับแฟนคลับนี่แหละครับ
ก็คือทุกคนจะได้จำขึ้นใจใช่ไหมวันนี้ตั้งใจ
น่าจะจำเลยครับกลัวแบบว่าตอนที่เริ่มงานแล้วมันยังตกอยู่หรือว่ามันอยู่ดีก็ตู้มลงมาครับไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับ
หรือว่าเราเปลี่ยนคอนเซ็ปต์เป็นแบบเปียกๆอ่าเออลูกเปียกเวลาลูกผม
เปียกๆแล้วครับ สงกรานต์อีกหนึ่งรอบแล้วครับ
สงกรานต์
ได้ใช่ไหม
แต่ไม่เคยร้องเพลงกลางฝนเลยนะครับแบบ
อุ้ยก็เลยอยากลอง
อ่า
นี่จะเป็นครั้งแรกก็ได้นะครับ
ก็เลย
เอาวันนี้เตรียมอะไรยังไงบ้างเอ่ย
จริงๆวันนี้เตรียมเตรียมความพิเศษมาให้แฟนๆยังไงบ้าง
วันนี้แน่นอนว่าวันนี้เป็นวันเอ่อ showcase ของซิงเกิลที่สามของผมครับน้องขึ้นใจแน่นอนว่าวันนี้มีร้องขึ้นใจแน่นอนครับแล้วก็มีเพลงที่อาจจะไม่ได้ร้องบ่อยๆด้วยแล้วก็มีเพลงที่ยังไม่เคยร้องมาก่อนด้วยครับวันนี้มาร้องหลายเพลงเลย
อ่าฮะเพลงที่ไม่เคยร้องมาก่อน
การฝึกซ้อมการเตรียมตัว
spoil หน่อยสิอะไรเอ่ย
ครับ จริงๆมีแฟนๆบางคนที่มาทันช่วง sound check ช่วงสายๆครับก็น่าจะรู้กันบางคนแล้วว่าวันนี้ผมมาร้องเพลงอะไรครับซึ่งเป็นเพลงนั้นน่าเป็นเพลงที่ผมชอบมาก แล้วก็เป็นเพลงที่คิดว่า มีหลายคนที่ชอบเหมือนกันครับวันนี้ได้ลองร้องครั้งแรกไม่ง่ายเลยครับเพลงนี้
เรื่องเตรียมตัวยังไงบ้างคะเพราะเรางานก็เยอะมาก ให้เวลากับตรงนี้ยังไงบ้าง
แบ่งเวลาครับจริงๆช่วงที่ผ่านมางานร้องเพลงเยอะมากเลยอย่าง เอ่อเมื่อวานก็ ไปงานนาฏราชมาครับก็ไปร้องเพลงปีแห่งรักมาแล้วก็เมื่อวันก่อนก็ชาป๊อปก็ร้องหลายเพลงเหมือนกันครับช่วงก่อนหน้านั้นก็พยายามแบบแบ่งว่าโอเควันนี้จะจำเพลงของงานนี้นะวันนี้จะจำเพลงนี้เพลงนี้แล้วก็จำมาเรื่อยๆครับ
กลัวสับสนบ้างไหมคะ
สับสนครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวเลยครับ
มีมีสับสนบ้าง
สับสนมีครับบางเพลงก็แบบ อาจจะยังจำเนื้อได้ไม่ค่อยขึ้นใจเท่าไหร่ครับ
แต่ว่าเราก็แอบเอาขึ้นใจไปก็แค่ป๊อปมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ครับไปร้องเก็บไว้ร้องที่นั่นครั้งแรกเลยแบบเต็มเพลงครับแล้วก็ แบบ special ก็คือได้ร้องแบบกับพี่นนท์ด้วยครับพี่นนทนนท์ใจดีมากเลยครับร้องขึ้นใจกับผมด้วยบนเวท
อืม เออพี่นนท์ก็แอบพี่นนท์แอบเปิดโปรโมทขึ้นใจให้NuNewด้วย
ี ใช่ครับขอบคุณพี่นนทนนท์ณตรงนี้เลยครับ <laughs> ขอบคุณที่ร้องน้องขึ้นใจครับแล้วก็วันนั้นได้ร้องพิงกับพี่นนท์ด้วยครับจริงๆเพลงพิงอะผมร้อง <coughs> ร้องแบบ เล่นๆลงใน TikTok หรือว่าลงในอะไรต่างๆเนี้ยมาหลายรอบแล้วล่ะครับ ก็เมื่อวานเมื่อวันก่อนเมื่อมะรืนครับเฮ้ยเมื่อวานซืนสิครับมะรืนมันมะรืนมันพรุ่งนี้อีกสองวัน เมื่อวานซืนครับร้องได้ร้องกับ original แล้ว
ปลื้มไหมคะเป็นไงบ้าง
ปลื้มมากเลยครับ
เสียงก็คือแบบกระหึ่มเหมือนกันนะเสียงกรี๊ดเรากับพี่นนท์เนี่ย
อันน่าจะกินให้พี่นนท์นะ
เอ้ยเราด้วยอ่ะแล้ววันนี้กับแฟนๆมีอะไรพิเศษให้แฟนๆนอกจากเพลงพิเศษที่เตรียมมาอีกบ้าง
ไม่ใช่เรา
ก็ฟ้าฝนครับ พิเศษเลยครับผม
นี่คือเราเราเตรียมมา
จริงๆเราเซตขึ้นมาเหรอนี่นุนิวเซต
ผมเตรียมไว้ให้เป็นพิเศษเลยครับ
เออนี่เซตมาเลย
เซตมาเลยครับที่เราจะเปียกไปด้วยกันนะครับ
เห็นแฟนๆร้อนมาหลายวันใช่ไหมคะ
ใช่ครับพรุ่งนี้อากาศร้อนก็เลยเซตฝน เซตพายุเซตลมไว้ให้เลยครับ
เออฉายาใหม่เหรอนิวสั่งฟ้าสั่งฝน
เออ
NuNew เซตฝนครับ
เออ
อ่า
NuNew เซตเซตฝนพายุ
วันนี้วันนี้เฮียมาไหมเอ่ยวันนี้เฮียมาไหมอืม
เนี่ยนะครับ ไม่มาครับ
อ่า
เออเขาบอกเขาบอกเขาไม่มาเขาบอกไม่มา
ไม่มาแปลว่า
เออ
เขากลับ
เจอกันแล้วข้างบน
เจ๊ก็มาเป็นกำลังใจให้วันนี้
ใช่ครับ
ร่วมขึ้นเวทีด้วย
ขึ้นด้วยไหม ไม่รู้เหมือนกันครับ
ดูหน้าตามดูนี้ได้ไงนะ
ก็ให้ feeling มันพาไปครับ ถ้าตอนนั้นอยากจะให้เฮียขึ้น
เออ
ก็ขึ้นได้เพราะว่าเป็นเวทีของเราครับ
เออ
เออ เราได้เห็นของขวัญที่เขาจะเตรียมเซอร์ไพรส์หรือยังแอบคาดหวังไหม
มีไหมมีหรอครับ ไม่รู้ไม่มีหรอกครับ
เออ
เออ
เป็นงาน showcase เล็กๆ ไม่ได้ใหญ่โตครับ
อ่าไม่ใหญ่
ไม่มีหรอก
เวทีใหญ่มาก
โต
เออ
โอ้ยใหญ่มาก
เวทีใหญ่มากใช่เวทีใหญ่มากเวทีสวยมากอืม
เวทีใหญ่มาก
อย่างนี้ถ้าเฮียซื้อซิงเกิลนี้ซิงต้องต้องมีทุกซิงเกิลแล้วนะครับ แต่ไม่มีหรอกของขวัญนะ
ไม่เกินความสามารถเฮียเชื่อ
ยังไม่ต้องซื้อหรอกครับ เก็บเงินไว้ทำอะไรดีเก็บเงินไปเที่ยวดีกว่า
เออ
อ่าอ่ะเห็นเฮียเขามีแบบร้องเพลงของเราแล้วก็เปลี่ยน
เออ
อืม
เป็น เออ
เออเห็นไหมยัง
อ๋อใช่เห็นแล้วครับ
เออเป็นไงบ้าง
จริงๆวันนั้นวันที่เฮียถ่ายผมก็อยู่ด้วยนะ
เออ
อ๋อ
อยู่ด้วยครับ แล้วก็
เราคือเบื้องหลังเหรอ
ก็ไปแอบดูอยู่ครับว่าแบบ
ออฟฟิศ
เฮียถ่ายเป็นยังไงบ้าง แล้วก็แต่ละชุดที่เฮียเปลี่ยนอ่ะ มันมี story ทั้งหมดเลยครับ แต่ละตัวแต่ละชุดคือเป็นตัวละครที่เฮียเคยรับบทบาทมาทั้งนั้นเลยครับ ตั้งแต่เป็นเฮียในร่างแบบที่เป็นเฮีย
เนี่ยอ่า
แล้วก็เป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนู้นมาจบที่คุณชรันครับ ในเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอ
อืม กี่เทคเราเห็น กี่เทค
นานอยู่หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าผมด้วยเปลี่ยนชุดด้วยครับ ก็เลยนาน
แสดงว่าเราเห็นถึงความพยายามของ
เท
เออความ
เขา
ของเขา
ทุ่มเท
เห็นครับ
เขาอยากขอบคุณเขาบ้างอยากแบบเออซึ้งนะฉันซึ้งมาก
ก็ จริงๆไม่ต้องขอบคุณอะไรเยอะแยะหรอกครับ <laughs> เพราะว่าก็คนกันเอง
ซึ่งคนนี้เขาคิดไว้แล้วใช่ไหมว่าเขาจะทำด้วยตัวเองไม่มีการแบบ
ใช่ครับที่อยากทำครับอยากทำน้องขึ้นใจเพราะว่าเฮียชอบเพลงนี้มากเลยครับ
อืม อืม
เปิดฟังบ่อยมากเลย
อ่ะวกกลับมาที่ขึ้นใจอันนี้ใน เอ็ม วี ได้พี่อิงฟ้ามาเล่นด้วยเป็นไงบ้างเอ่ย
จริงๆวันนี้อยากให้พี่อิงฟ้ามาด้วยไหม
หรือเขาจะมีหรือเปล่า
แต่ว่า ไม่มี
เออ
อ๋อไม่มี
ครับ
หรือว่า
ไม่มี
พี่อิงฟ้าเขาไม่น่าจะมีคิวมาหาผมได้นะครับ ก็ขอบคุณพี่อิงฟ้าอีกครั้งหนึ่งครับที่รับเล่น เอ็ม วี นี้เป็นนางเอกที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วแหละครับของน้องขึ้นใจทำให้น้องขึ้นใจเป็น ทำให้ เอ็ม วี ของน้องขึ้นใจแบบ สมบูรณ์สมบูรณ์จริงๆครับ
สอง
อืม
พี่อิงฟ้าน่ารักมากเลย
ล้านแล้วอ่ะไวมาก
ไวมากเลยครับ
ไวมาก
อืม
ปล่อยไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับวันนี้ครบหนึ่งอาทิตย์พอดีเลยเจ็ดวันครับ
สอง สองจุดหนึ่งล้าน
สองจุดหนึ่ง ล้าน ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยครับที่ช่วยแชร์
อืมแล้วตอนอยากรู้ความรู้สึกตอนที่เราแบบเล่น เอ็ม วี กับเขาอะไรเงี้ยเรามีความเขินความแบบเอออีอะเขาบ้างป้าส่งสายตาบ้างป้าเออ
เขาส่งสายตาให้กัน
มีทั้งเขินทั้งเอออีอาเลยครับ ก็แบบ
อย่าเลย
อีอาคืออะไรคะเออ
เอออีอา แบบว่า
ขยายความนิดนึงอีอาคืออะไร
ก็แบบเวลาที่มันมีซีนเต้นรำด้วยอ่ะแล้วตอนนั้นก็ แบบยังเจอเพิ่งเจอพี่อิงฟ้าครั้งแรกครับยังไม่ได้คุยกันเยอะเท่าไหร่แล้วก็มาเต้นรำเหมือนซีนนั้นจะเป็นซีนแรกๆที่เข้าด้วยกันเลยครับซีนโต๊ะอาหาร ตอนที่นั่งอยู่แบบไกลๆกันก็ อาเขินนิดนึงแต่พอมาอยู่ใกล้ๆแล้วก็ต้องเต้นกับเขาอย่างเงี้ยมันต้อง หน้าใกล้ๆกันแล้วก็ต้องจ้องตาด้วยอ่ะมันก็จะแบบว่า อ่ะ
พี่ฟ้ามีความเป็น professional ยังไงบ้างคะ
เออ
เก่งมากเลยครับแบบ จริงๆเต้นรำเราสองคนก็ไม่ได้เต้นพี่อิงฟ้า ผมกับพี่อิงฟ้าก็ไม่ได้แบบ professional ด้านการเต้นรำครับเราก็ดูๆไทยๆเอาหน้างาน แต่ว่าการแสดงพี่อิงฟ้าเลิศมากเลย
ถือว่าเป็นการร่วมงานกันครั้งแรก
ใช่ครับครั้งแรกเลย
เราอยากร่วมงานกับเขาอีกป่ะ
อยากครับอยากอยู่แล้วขอให้พี่อิงฟ้ามีคิวมาหาน้องนิวบ่อยๆนะครับ
ร่วมงานแบบไหนดีอะคะ
แบบไหนล่ะครับ ร้องเพลง แสดง คอนเสิร์ตหรืออะไรก็ได้หมดเลยครับได้หมดเท่าที่พี่อิงฟ้าจะอยากทำเลย
เหมือนทุกอย่างเลย ไม่ได้ยินเสียง
ถ้าเป็นผลงาน เรื่องผลงานเนี่ยค่ะมีอะไรให้ติดตามชมนอกจากบทเพลงของเรามีซีรีส์ละครอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากเพลงนะครับก็อย่างแรกก็เพลงขึ้นใจเลยครับซิงเกิลที่สามแล้วก็ซิงเกิลที่สี่ก็วางแผนไปแล้วครับว่าจะถ่าย เอ็ม วี เอ็ม วี วันไหนแล้วก็จะปล่อยช่วงไหนครับแต่ว่ายังไม่พูดถึงเยอะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันของขึ้นใจ
ค่ะกลับมาที่ช่องสามนะคะ
สาม สามเพิ่งปล่อยมาทีเดียวครับสี่จะสี่ก็
จะมาเลยเหรอ
แอบถามหน่อยอย่างเพลงที่ผ่านมาเนอะเออก็จะหมอนอิงกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างนี้
จะมาแล้ว ครับ
แล้วก็แบบว่าเอ๊ะก็จะแบบน่ารักเหมือนพูดถึงใครอะไรอย่างเงี้ยทำไมเพลงนี้แบบว่าเศร้าขนาดนี้
น่ารัก เพราะว่าเพราะว่าสองเพลงก่อนมีแต่แบบ สดใสน่ารักน่ารักฟังสบาย happy ครับเราก็เลยอยากเปลี่ยน mood บ้างเพราะว่าเป็นแฟนชอบให้ผมร้องเพลงช้าด้วยครับตัวผมเองก็ชอบร้องเพลงช้าอยู่แล้วด้วยเราก็เลยอยากจะมีสักเพลงหนึ่งนี่แหละที่เป็นของเราจริงๆแล้วแบบเป็นเพลงช้าเป็นเพลงเศร้า
เออ
แนวที่เราชอบแนวที่เราถนัดครับ
ทำไมต้องเศร้าแบบเศร้าขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันเศร้าแต่ว่า มันก็ยังสวยอยู่นะครับเป็นเศร้าแบบสวยเพราะว่า ไม่ได้เศร้าแบบอกหักสุดๆเลยเป็นความเศร้าที่เป็นความโหยหาเป็นความคิดถึงช่วงเวลาดีๆเหล่านั้นครับมันเป็นแบบ เหมือนในความเศร้านั้นก็ยังมีความสุขอยู่ในนั้นด้วยครับใช่แต่ว่าเป็นแฟนก็เห็นหลายคนบอกว่าฟังแล้วแบบร้องไห้นึกถึงความทรงจำ
อืม
ที่เคยมีร่วมกับคนที่เรารักอย่างเงี้ย
แล้วของน้องนิวมีไหมคะ
มีไหมล่ะครับ
ขึ้นใจ
อืม มีไหม ความทรงจำไม่ดีไม่ดีอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
มาดีๆขึ้นใจ
แต่ตอนนี้ก็มีครับมีดีขึ้นใจ เลยครับ
อ่ะ
อย่างที่บอกไปตอนที่แบบมีผลงานเรื่องละครเรื่องซีรีส์จะเปิดกล้องอะไรอย่างนี้อัปเดตหน่อยนิดนึง
โอเคครับก็ ซีรีส์ก็ Survivor เลยครับ ที่คาดว่าน่าจะมาเร็วที่สุดครับก็ซีรีส์แนวซอมบี้กำลังถ่ายไปได้ เยอะแล้วนะครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแบบอีกไม่นานก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วด้วยครับก็ฝากรอติดตามซีรีส์ซอมบี้โปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ของค่ายดูมันดิเราด้วยครับแล้วก็ซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอครับอีกไม่นานก็จะเปิดกล้องแล้วใช่ก็ได้รับชมภายในปีนี้แน่นอนตื่นเต้นแล้วอยากให้ทุกคนแบบได้เห็นพี่ชรันกับน้องคณินแล้วครับ เจ้าชายไม่ใช่เป็นเจ้าชายนะ
ท้ายนี้ค่ะอยากฝากอะไรกับแฟนๆที่ support เราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ค่ะ
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยครับไม่ว่าจะทั้งแฟนคลับผมแฟนซีรีส์แล้วก็แฟนเพลงด้วยนานานุโซนโซนของมิสซันชายทุกคนเลยที่ support ผมมาในทุกๆผลงานเลยทุกๆก้าวแล้วก็คอยช่วยเล่นเทรนด้วยครับแล้วก็ แฟนๆพี่อิงฟ้าด้วยครับที่ช่วยเล่นเทรน เอ็ม วี น้องขึ้นใจจนได้แบบติดเทรนขนาดนั้นแฟนๆผมด้วยน่ารักมากๆเลยอยากขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ทุกคนทำให้ผมมากๆเลยครับหลังจากนี้ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วก็น่ารักน่ารักน่ารัก เป็นเรียกว่าอะไรดีเป็นความสุขเป็นความ น่ารักเป็นรอยยิ้มให้กันแบบนี้ไปนานๆครับ
นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่สุดค่ะ